สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามสถานการณ์ล่าสุด พื้นที่การชุมนุมที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวถนนพหลโยธินด้านขาออกนะครับที่มีกลุ่มผู้ชุมนุม เข้ามาปักหลักในพื้นที่ บริเวณห้าแยกลาดพร้าวตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาจนถึงขนาดนี้ สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรแล้วนะครับจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับว่าตอนนี้ สถานการณ์ที่นี่เป็นอย่างไรนะครับ คุณผู้ชมที่เข้ามานะครับช่วยตรวจสอบสัญญาณภาพแล้วก็เสียงให้แอดมินหน่อยนะครับว่าภาพยังโอเคไหมสัญญาณยังโอเคสัญญาณยังโอเคไหมเพราะว่า มีประชาชนที่เข้ามาในพื้นที่ใช้สัญญาณโทรศัพท์มือถือค่อนข้างที่จะเยอะนะครับการรายงาน ลักษณะการไลฟ์สดอาจจะ ติดขัดบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับภาพมุมสูง ใกล้เคียงกับบริเวณห้าแยกลาดพร้าวล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ คุณผู้ชมนี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทางสื่อมวลชนเองขึ้นมาปักหลักรายงานสถานการณ์ที่ บริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ยังคงมีกลุ่มผู้ชุมนุมปักหลักอยู่ที่บริเวณจุดนี้นะฮะ จะเห็นว่าภาพมุมสูงที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับถ่ายบน สะพานลอย ยังคงเห็นกลุ่มมวลชนปักหลักที่บริเวณป้ายบอกทาง ใกล้กับบริเวณ ห้าแยกลาดพร้าวนะคุณผู้ชมครับ ทางฝั่งทางด้านซ้ายมือของผมนะครับเป็นสวนสาธารณะสวนจตุจักรนะครับส่วนฝั่งทางด้านขวาเป็นฝั่งของด้านธนาคารไทยธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่นะครับด้านตรงไปนะครับก็จะเห็นว่ามีมวลชนนะครับ ตั้งแนวหลายชั้นนะครับ ตั้งแนวหลายชั้นนะครับแล้วก็ ส่วน เวทีนะครับที่ใช้เครื่องขยายเสียงนะฮะอยู่ตรงบริเวณกลางสี่แยก บริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับช่วงบริเวณใต้ทางด่วนในจุดนั้นใกล้กับ ป้อมตำรวจ จราจรนะครับ ผมจะซูมภาพให้เห็นบรรยากาศล่าสุดตอนนี้กันอีกนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพ ว่าบรรยากาศที่นี่เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผู้ชมนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมยังคงเดิน เข้าไปในพื้นที่ด้านในเข้าไปสมทบอีกเรื่อยๆนะครับตอนนี้การจราจร ในจุดนี้อย่างที่เห็นนะครับคือปิดการจราจรโดยสิ้นเชิง ตั้งแต่บริเวณแยกกำแพงเพชรนะฮะ ถ้านึกภาพออกนะครับถ้าเกิดมาจากทางแยกสี่แยกสะพานควายมุ่งหน้าให้แยกลาดพร้าวนะครับเจ้าที่จะปิดการจราจรตั้งแต่แยกกำแพงเพชรมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้น รถไม่สามารถวิ่งเข้าผ่านมาได้นะครับยกเว้นรถมอเตอร์ไซค์นะฮะซึ่งเป็นส่วนใหญ่จะเป็นรถ จักรยานยนต์รับจ้างนะครับที่วิ่งเข้ามาส่งคนนะฮะ จากจุดที่คุณผู้ชมเห็นว่ามีคนยืนอยู่เยอะๆนะครับถาก ตรงตรงหัวตรงแนวแรกนะฮะแนวแนวกั้นในจุดแรกเนี่ยนะฮะ นะฮะช่วงบริเวณป้ายสีเขียวนะคุณผู้ชมครับ ถัดจากจุดนั้นไปเนี่ยนะครับจะถึงบริเวณสี่แยกอ่าขอขออภัยครับบริเวณห้าแยก ห้าแยกลาดพร้าวเนี่ย ประมาณสัก ห้าสิบเมตรได้นะครับจะถึงบริเวณแยกไฟแดงตรงจุดนั้นนะฮะซึ่ง เส้นทางตรงนั้นข้างล่างนะครับก็ไม่สามารถสัญจรไปมาได้แล้วนะครับเนื่องจากว่ามีกลุ่มมวลชน อยู่เต็มพื้นที่นะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ จากที่ได้พูดคุยกับทาง กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าวันนี้ไม่ได้มีแกนนำ นะฮะไม่ได้มีแกนนำทุกคนหมายถึงว่าการเข้ามาชุมนุม กลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าใครที่อยากจะพูดอยากจะปราศัย หรือพูดอะไรนะฮะพวกเขา ให้สิทธิเท่าเทียมกันอะไรแบบนี้นะฮะนี่เป็นคำพูดของ ผู้ร่วมชุมนุมรายหนึ่งนะฮะบอกว่าใครมีโทรโข่งใครมีเครื่องเสียงก็เอามามาพูดนะฮะพูดกันได้เลย นะฮะคือไม่ได้มี ไม่ได้มีแกนนำเหมือนเมื่อวานนี้นะครับที่บริเวณสี่แยกปทุมวันนะฮะเราจะเห็นลักษณะการชุมนุมที่มี แกนนำ นะครับ ปราศัยบนเวทีนะครับควบคุมการชุมนุมอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้นะฮะอย่างที่ได้เห็นว่าเราไม่เห็นแกนนำนะฮะเดินทางเข้ามาในพื้นที่นะฮะ แต่ก็จะมีในส่วนของทาง เอ่อเท่าที่เห็นนะครับคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าคน คนที่มีชื่อเสียงที่เป็นที่รู้จักนะฮะก็อย่างเช่นคุณช่อพนิกาเนี่ยนะฮะทางพรรคก้าวไกลที่เข้าเข้ามาในพื้นที่เข้ามา ติดตามสถานการณ์ที่นี่นะครับจากที่พอจะได้พูดคุยนะฮะก็บอกว่า มาดูสถานการณ์ที่นี่นะครับก็มีความกังวลมีความเป็นห่วงประชาชนที่ชุมนุมในบริเวณจุดนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ที่เราได้รายงานไปนะฮะก็จะเห็นว่ามีการแจกหมวกกันน็อก นะครับแจก หน้ากาก นะครับป้องกันให้กับ ผู้ร่วมชุมนุมที่อยู่ที่นี่ นะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับส่วนภาพด้านล่างคุณผู้ชม ยังคงเห็นว่ามี ประชาชนนะครับทยอยเดินเข้าไปสมทบด้านในนะฮะส่วนในพื้นที่ด้านในต้องขออภัยจริงๆนะครับผมอยากจะพาเข้าไปติดตามนะครับบรรยากาศการชุมนุมที่นั่นแต่ว่าในเรื่องของสัญญาณการรายงานนะครับอาจจะไม่สามารถทำได้นะที่ต้องขออภัยด้วยนะครับขอดูบรรยากาศรอบนอกนะครับซึ่ง ถ้าให้ดูนะครับหรือ ดูตามภาพนะฮะตอนนี้นะครับ ช่วงบริเวณพื้นที่ว่างตรงจุดนี้นะครับถ้า ในส่วนของทางตำรวจถ้ามีการนำกำลังเข้ามานะฮะถ้าเกิด การ สลายการชุมนุมเหมือนเมื่อวานนี้นะครับพื้นที่จุดที่ว่างตรงนี้ก็น่าจะเป็นแนวประทะ นะฮะหรือว่าเป็นขออภัยครับเป็นจุดที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมกับทาง เจ้าที่เนี่ยมาเจอกันมาประจันหน้ากันนะครับในพื้นที่แนวนี้นะฮะ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เองนะครับดูเหมือนว่ากลุ่มผู้ชุมนุม เองเนี่ยก็ มีความกังวลนะครับว่า เจ้าที่จะนำกำลังเข้ามานะครับผลักดันออกนอกพื้นที่เหมือนเมื่อวานนี้ ผู้ชมครับล่าสุดตอนนี้จะเห็นว่า ถนนพหลโยธินจากเดิมทีเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา ปิดเฉพาะทางด้าน ขาออกนะฮะตอนนี้ พหลโยธินฝั่งขาเข้าคุณผู้ชมครับปิดโดยสิ้นเชิงแล้วปิดทั้งสองฝั่งแล้วนะครับล่าสุดนะครับตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะเดี๋ยวนะ หนึ่งทุ่ม สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีคุณผู้ชมครับภาพไกลๆที่เราเห็น ถนนพหลโยธินทั้งสองฝั่งช่วงบริเวณห้าแยกลาดพร้าวปิดทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะฮะ คือจาก ทิศทาง ห้าแยกลาดพร้าวมุ่งหน้าไปที่แยกกำแพงเพชรนะครับทั้งสองฝั่งนะฮะฝั่งทางด้านนะครับคุณผู้ชมทางด้านขวามือของผมก็จะเป็นเลนที่ รถที่วิ่งมาจากทางวิภาวดีเลี้ยวซ้ายมาจากวิภาวดีนะครับ ที่จะผ่านมาทางหน้าธนาคารไทยสำนักงานใหญ่ตอนนี้รถไม่สามารถวิ่งได้แล้วนะครับจะเห็นว่ามี มวลชนนะครับ กระจายกำกระจายตัวนะครับเข้าไปปิดพื้นผิวการจราจรเต็มหมดทั้งสองฝั่งถนนแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ คุณผู้ชมถ้าจะให้บอกตอนนี้นะครับในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมเองเนี่ยนะฮะเท่าที่ทีมข่าวของเราเกาะติดอยู่ที่นี่เราจะเห็นว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมวันนี้มี การเตรียมพร้อม นะฮะมีการเตรียมพร้อม ใส่หมวกกันน็อกนะครับ สวมหน้ากากนะฮะแล้วก็ ใส่ชุดกันฝนนะครับแทบทุกคนนะครับวันนี้แล้วก็ยังเท่าที่ผมสังเกตเห็นก็ยังคงมีคนเอา หน้ากากแล้วก็หมวกกันน็อกนะครับเข้ามาสนับสนุนในพื้นที่การชุมนุมอย่างต่อเนื่องนะครับลักษณะคือเป็นการเตรียมพร้อมนะครับของทางฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุม อีกด้านหนึ่งนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ทำหน้าที่ รักษาความปลอดภัยหรือว่ากาดของผู้ชุมนุมเองก็มีความระวัง ก็มีความกังวลว่าทางเจ้าที่จะนำกำลังเข้ามา ประชิดพื้นที่ตรงนี้นะฮะ ผู้ชมจะให้ผมจะให้เห็นบรรยากาศของสื่อมวลชนทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายคนมาปักหลักเนื่องจากว่าเป็น พื้นที่สูงนะครับพอที่จะเห็นเหตุการณ์ ทั้งสองฝั่งที่เกิดขึ้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทิศทางที่มาจากทางกำแพงเพชรหรือทิศทางจากทางห้าแยกลาดพร้าวนะครับจะสามารถสังเกตการณ์นะครับ ค่อนข้างดีนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาดูดูบรรยากาศนี่ก็เป็นบรรยากาศ สื่อมวลชนหลายสำนักเองนะครับทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับทุกคนขึ้นมาขออภัยครับ ทุกคนขึ้นมาสังเกตการอยู่บนนี้นะครับทำการรายงานข่าวอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีบางส่วนที่อยู่พื้นที่ด้านล่างด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับก็จะเห็นว่ามี สื่อมวลชนต่างชาตินะฮะก็เข้ามา ทำการรายงานข่าวในจุดนี้นะครับจุดเดียวกันกับที่ทีมข่าวอีจันเราลงพื้นที่อยู่ตอนนี้นะครับคุณผู้ชม ผมจะเดินไปดูอีกทางฝั่งหนึ่งหน่อยนะครับที่เป็นทางฝั่งถนนพหลโยธินด้านขาเข้าที่มาจากทางห้าแยกลาดพร้าวมุ่งหน้าไปยัง แยกกำแพงเพชรนะครับ มีไหมฮะ เห็นเต็มพื้นที่แล้วนะฮะ ตอนนี้
เหลือสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หายไปก่อน
ผู้ชมผมผมพาเนี่ยฮะเต็มพื้นที่แล้วครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นถนนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่มาจาก ห้าแยกลาดพร้าวมุ่งหน้าแยกกำแพงเพชรหรือว่ามุ่งหน้าไปทางกรมการขนส่งทางบกนะครับผู้ชมกลุ่มผู้ชุมนุมเต็มพื้นที่ทั้งสองฝั่งเลยครับ คนสวย ว่าไปนำท่วมบอกว่าไปนำท่วมบอก อ๋อ มีทีมข่าวภาคอีสานอยู่ อ๋อ โอเค ผู้ชมถ้าเกิดว่าติดตาม Live ของอีจันตั้งแต่ในช่วงหัวค่ำตั้งแต่ในช่วงที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเคลื่อนพลเข้ามาในบริเวณจุดนี้ จะเห็นว่าถนนเส้นนี้นะครับฝั่งนี้นะฮะยังยังไม่ปิดนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ปิดโดยเส้นเชิงแล้วนะฮะทั้งสองฝั่งเลยผู้ชมมี บรรยากาศด้านล่างเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็จะยังคงเป็นการ ตะโกนนะครับส่งเสียงนะครับใน ลักษณะการ ถึงความไม่พอใจนะครับ อยู่เป็นระยะระยะนะครับบรรยากาศด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ในขณะนี้เองก็ยังคงมีละอองฝนนะครับตกลงมาบ้างนะครับสลับกับเบาบ้าง ตกทีๆบ้างนะครับ กลุ่มผู้ชุมนุมพยายามพูดถึงเวทีปราศัยที่เป็นรถบรรทุกนะครับผม เท่าที่ผมเห็นเท่าที่ผมมองอยู่ตอนนี้ผมผมยังไม่เห็นภาพ รถเวทีปราศัยของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับแน่นอนว่าประกาศก่อนหน้านี้นะครับพรกฉุกเฉินหรือ คำสั่งของทางเจ้าที่แน่นอนว่าพื้นที่การชุมนุมนะครับเขา ห้ามนำรถที่เป็นลักษณะ ดัดแปลงนะครับ ติดเครื่องเสียงนะครับเป็นเวทีปราศัยรถสุขา แล้วก็รถที่ลำเลียงเสบียงอาหารนะครับไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่นะฮะตอนนี้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่น่าสนใจหรือมีเหตุการณ์สำคัญด้านล่างนะครับทีมข่าวเราจะลง จากจุดนี้ไปดูนะครับล่าสุดนี้นะครับ สิบเก้านาฬิกานะฮะ สิบเก้านาฬิกาตรงนะฮะพื้นสถานการณ์ตรงนี้ยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมปักหลัก นะครับเรียกร้องตามข้อเรียกร้องของทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ ของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับ ส่วนพื้นที่ในจุดที่ผมยืนรายงานอยู่จุดนี้นะครับส่วนใหญ่ สื่อมวลชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อทีวีสื่อออนไลน์หนังสือพิมพ์รวมทั้งสื่อต่างชาติเองก็ยังคงปักหลักอยู่บนสะพานลอย นะฮะใกล้กับ ธนาคารไทยสำนักงานใหญ่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่สามารถมองเห็น สภาพพื้นที่กายภาพพื้นที่นะครับหรือว่า เหตุการณ์โดยรอบนะฮะ
อ้าว สวัสดีครับ เอิ้นผู้ใด
ไว้ครับคุณชินชมดี
ครับ
มาจากฝั่งไหน
เพิ่งมาครับ
ทั้งพุ่นบอก ทั้งพุ่นมีอย่างบ่
ก็จั่งซี้ล่ะ
มีแต่ผู้ชุมนุมมันบอก นี่ครับเพื่อนเพื่อนสื่อมวลชนที่เพิ่งเดินมาจากทางฝั่งห้าแยกลาดพร้าวฝั่งของถนนวิภาวดีเองก็บอกในจุดนั้นยังยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะมีแต่เพียงกลุ่มผู้ชุมนุมที่ยังคงปักหลักตรึงพื้นที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวเอาไว้ในฝั่งของ ถนนวิภาวดีฝั่งขาออกนะครับผมไม่มั่นใจว่า มีผลกระทบไปยังถนนวิภาวดีฝั่งขาออกที่จะมุ่งหน้าไปฝั่งดินแดงแล้วหรือยังนะครับมีมีหรือยังครับตรงจุดนั้น ยังไม่มี ยังไม่มีนะครับเพื่อนสื่อมวลชนบอกว่า จุดที่จะกระทบในส่วนของถนนวิภาวดีนะครับเฉพาะฝั่งทางด้าน ขาออกนะฮะส่วนฝั่งวิภาวดีขาเข้านะครับจากห้าแยกลาดพร้าวมุ่งหน้าไปทางดินแดงหรือว่ามาจากทางหอวังนะโรงเรียนหอวังผ่านห้าแยกลาดพร้าวฝั่งวิภาวดีขาเข้าในจุดนั้น ยังไม่กระทบนะครับยังไม่มีการ เข้าไปอยู่ในบริเวณจุดนั้นในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับจะมีเฉพาะฝั่งวิภาวดีด้านขาออกนะครับซีกที่ ฝั่งเรายืนรายงานอยู่ตอนนี้นะครับจุดที่กลุ่มผู้ชุมนุมยืนอยู่นะครับพูดเป็นข้อมูลนะครับสำหรับใครที่เผื่ออาจจะ ผ่านเส้นทางมาทางห้าแยกลาดพร้าวนะครับย้ำกันสักนิดหนึ่งนะครับข้อมูลล่าสุดนะครับ วิภาวดีด้านขาออกนะครับในช่องทางคู่ขนานเนี่ยนะฮะ นะฮะฝั่งคู่ขนานทางด้านขาออกมีผลกระทบนะฮะส่วนทางด้าน ทางด้านขาเข้านะฮะทางด้านขาเข้าในช่องทางด่วนช่องคู่ขนานยังสามารถใช้การได้นะครับข้อมูลนะครับเมื่อสักครู่ที่สอบถามเพื่อนสื่อมวลชนที่เพิ่งเดินมาจากทางฝั่งนั้นนะครับ ผู้ชมนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับถ้ามีความเคลื่อนไหว นะครับหรือเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจผมจะ กลับมารายงานให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผ่าน ทางเพจ Facebook นะครับ เพจอีจันนะครับเดี๋ยวจะขึ้นมาไลฟ์ให้ตลอดนะครับเป็นระยะระยะนะครับถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจ แต่ เท่าที่ ได้ฟังข้อมูลจากทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับเขาบอกว่าจะ ยุติการชุมนุมหรือว่าเดินทางกลับบ้านในช่วงเวลาสองทุ่มคืนนี้นะครับซึ่งตอนนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ สิบเก้านาฬิกาแล้วนะครับตามที่ได้มีการ ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองเนี่ยนะฮะ สิบเก้านาฬิกาสามนาทีนะครับเหลือเวลาอีกประมาณ ห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับจะถึงเวลาที่เขา บอกว่าจะเดินทางกลับบ้านนะครับในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนี่ต้องรอติดตามนะครับถึงเวลาสองทุ่มแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมจะเดินทางกลับบ้านหรือจะยังคงปักหลักชุมนุมต่ออยู่ที่นี่นะครับถึงเวลานั้นเดี๋ยวผมจะกลับขึ้นมารายงานให้ใหม่หรือถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น นะครับมีสิ่งที่น่าต้องติดตามหรือว่าสิ่งที่น่าสนใจหรือเหตุการณ์สำคัญเดี๋ยวผมจะกลับขึ้นมารายงานให้ใหม่นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมในไลฟ์นี้นะครับติดตามได้ในไลฟ์หน้าทีมข่าวอีจันยังคงปักหลักอยู่ที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมอยู่ที่นี่นะครับขอบคุณนะฮะสวัสดีครับ